มากกว่าความเย็นสบายเพิ่มลมหายใจของคุณผ่อน0%
ตรงไหน
24 เดือน รับคืนสูงสุด 1,500 บาท ถึง 31 พฤษภาคม
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้พี่ออมจะมาสอนคำศัพท์นะคะ สัตว์ต่างๆ หลายชนิดนะคะ เริ่มเลย
หนูจะไปหาจีราฟกับ elephant
โอเค อย่าลืม อย่าลืมอะไรนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมอะไรคะ
ไอ้ตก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 
ม้า tiger สิง
ตก ไอ้โตไม่กลัวเลยเหรอกระโดดไม่กลัวเลยเหรอ
ลิงเป็นช้างโก้
เอาลงไป
แม่ขานิ้วคืออะไร
ไหน อันนี้ deer deer ที่แปลว่ากวางอ่ะสอนเพื่อนด้วยมีตัวอะไรบ้าง Open next page เปิดหน้าต่อไป
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way
อยู่ไหน
ฮาวตา ยีราฟ ลู tiger Jingle bell, jingle bell, jingle all the way ฮาวตาดิกันหายวังรู้สึกสี
แล้วมีตัวอะไรอีก อันนี้อะไรอะไร
อ้า
โม
กลัว
โม a cow
ดู
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
แวมไพร์
ไม่อุ้ย a bat vampire อันเนี้ย
วังผี
อุ้ย
วังผีสิง
ใช่ แล้วเนี่ยคะ บัตอะไร
บัตเตอร์ฟลาย
เยี่ยม
อย่าแป๊บ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ ไหนดูจมูกสิ อุ้ยนี่หนูเช็ดหน้าดิ